สวัสดีค่ะ คือแก๊งป่วนเมืองนะคะ หรือว่าแก๊งทัวร์ลง ขี่มอเตอร์ไซค์แว่นแล้วบอกว่า ไอ้โง่ กูรู้แล้ววิธีที่จะแกล้งมึง แล้วกูไม่ตกนรกก็คือกูจะสวดมนต์ถึงพระจุนที บอกวิธีแก้มาเสร็จเลย กูจะแกล้งมึงแล้วก็สวดมนต์ถึงพระจุนที กูก็ไม่ตกนรก กูก็รอดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ว่าเราจะมาถามท่านพระจุนทีกันนะคะ ก็คือท่านบอกว่าไอ้คนที่ตะโกนเนี่ยแหละมันโง่ รู้ไหม คนที่จะเข้าถึงพระจุนทีเนี่ย มันต้องคิดดีทำดีพูดดีด้วย ไม่ใช่สักแต่ว่าสวดถึงกูแล้วมึงจะเสวยสุขอย่างนี้ได้ แกล้งคนแล้วมันจะเสวยสุขได้ บอกเลยว่า กรรมเนี่ยมันจะส่งผลจนมัน ทุกข์ทรมาน ตายไปในที่สุด จะเจอกับเราเนี่ย มันต้องรอหน่อยนะ กว่ากรรมจะหมดถึงจะได้เจอกัน ไม่ใช่ตายปุ๊บแล้วเจอกันเลย <laughs> แล้วเราก็อยากจะถามถึงเรื่องของการแก้กรรม ของวัชระ ที่ ครุปัทมะท่านสอนนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการ สวดถึง วัชรสัตว์นั่งสมาธิเข้าถึงวัชรสัตว์แล้วสามารถแก้กรรมได้ ครูท่านตอบว่าการที่จะปฏิบัติธรรมเข้าถึงธรรม เราก็เคยสอนแล้วว่าให้ศึกษา จากเถรวาทก่อน ขันธ์ห้าคืออะไร รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ การเข้าถึงธรรม ไม่ใช่เข้าถึงแต่ปาก แต่มันเข้าถึงที่จิต ฉะนั้นการปฏิบัติธรรม ต้องเข้าถึงที่จิต เมื่อเข้าถึงที่จิต จะเกิดการฟอก แล้วความบริสุทธิ์ จะช่วยอำนวยให้เธอเข้าถึงท่านอมิตาภะ สุดท้ายแล้วเราจะได้เจอกันที่ดินแดนสุขาวดีพุทธเกษตร ไม่ใช่ทำชั่วด้วยทำดีด้วย มันไปไม่ถึง มันจะตกอยู่ ที่ อบายภูมิ ถึงแม้คุณจะได้ขึ้นมาดินแดนสุขาวดีพุทธเกษตรในชั้นต้น แต่สุดท้ายแล้วดอกบัวมันก็จะแห้งเหี่ยวและร่วงโรยไป ให้เข้าไปศึกษาในสุขาวดีสูตรนะ สุขาวดีสูตรเนี่ย ท่านอธิบายถึงดอกบัวทั้ง9ชั้น ใครเข้าถึงชั้นไหนอยู่ที่การภาวนา จิตตะ ถ้าคุณเข้าถึงความสงบได้ คุณก็จะเข้าถึงอมิตาภะ ขอจบคลิปนี้